โหมดทีมนี้มาพร้อมบอร์ดไฟฟ้าคอสมิกที่มีความคล่องตัวสูง ซึ่งได้รับขณะรวบรวม supply หรือจากการเปิดกล่อง สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระทั้งบนบกและในน้ำ รวมถึงเข้ากันได้กับภูมิประเทศทุกรูปแบบ ศัตรูของคุณจะต้องไม่เชื่อสายตาตัวเองแน่ๆ ทำความเร็วได้สูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงสามารถกระโดดต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้คุณข้ามผ่านสิ่งกีดขวาง และเพิ่มความคล่องตัวได้อย่างน่าทึ่ง อย่าลืมว่าคุณจะไม่สามารถยิงขณะใช้มันได้ คุณต้องแน่ใจว่าตัวเองเก็บมันได้ทันเวลาเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรู อัปเกรดบอร์ดไฟฟ้าได้โดยรวบรวมแกนบอร์ดไฟฟ้าที่กระจายอยู่ทั่วทั้งแผนที่ สามารถอัปเกรดได้ทั้งหมด 2 ครั้ง แต่ละครั้งจะเป็นการปลดล็อก skill ใหม่อันทรงพลัง skill แรกคือ skill Boost ช่วยเพิ่มความเร็วในช่วงเวลาสั้นๆ รวมถึงโล่ที่จะช่วยให้คุณต้านทาน damage ได้ ส่วน skill ที่ 2 คือโฉบฟรีสไตล์ที่จะช่วยให้คุณลอยตัวได้ชั่วขณะจับคู่กับการกระโดดต่อเนื่องเพื่อขึ้นไปยังพื้นที่สูง และชิงจุดได้เปรียบสำหรับการยิงที่ดีกว่าเดิม ไปที่โหมดทีม Transformers เพื่อสัมผัสตอนนี้เลย